ครับสวัสดีครับผม คุยม่วนๆครับกับสองแสบ Channel ครับพี่น้องสองแสบ Channel มาแล้วครับพี่น้อง คุยม่วนๆรุ่นราวไปนำกันครับคุยม่วนๆรุ่นราวพัฒนาไปนำกันครับ ครับผู้ใดมักสี่สามก็จัดครับ มักบ่ครับสี่สามราวพัฒนาครับ ตัวเครื่องบินระวังมาเด้อมื้อนี้ สี่สองสี่สามระวังมาเด้อพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ครับ คุยม่วนๆรุ่นราวไปนำกันครับพี่น้อง มักได้ครับมื้อนี้ครับหกสี่สามครับ เลขตัวเครื่องบินนะครับ ว่าน้อยปกติจังๆครับเลขน้ำหนักครับสี่ห้าสามโอ้จังๆครับลุ้นลาวไปนำกันครับคลิปนี้ครับ ลุ้นลาวลุ้นลาวลุ้นสปปพี่น้องฝั่งลาวครับวันนี้ ขณะนี้สองทุ่มยี่สิบสองครับพี่น้องสปปสปปลาวก็จะมาประมาณเวลาสองทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับเนาะ ก็สิรู้ผลแล้วครับสปปลาวนะครับ เอามาลุ้นลาวมันม่วนนำกันครับพี่น้อง ให้โชคให้หมานเด้อให้ปังครับนะครับให้มีเงินซื้อกลุ่มปิดนะพี่น้อง สี่สามลุ้นกันครับจัดหนักจัดเต็มสี่สามสามสี่นี่แหละ
หยุดหยุดหยุดต้นดูดิ
มาบ่เนาะสี่สามสามสี่ขอให้มาได้เด้อครับผมสปปลาวนะครับประจำวันที่ มื้อนี้วันที่สิบแปดครับพี่น้องสิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
แม่อะไรสองตัว
รุ่นสปปลาวนำกันครับผมมักครับสี่สามมาครับ เลขตัวเครื่องบินนี่ลานี่แหละครับสี่สามมาครับมากงวดนี้ครับขอให้มาเด้อขอให้มาปังๆครับ ผู้ใดปังสี่สามกับพิมพ์มาเด้อเม่นเม่นนี่ครับไต่ไล่นี่ครับพี่น้อง เราจะเท อืม นะครับปังๆเด้อผู้ใดให้ผู้ใดหมานครับสี่สามสามสี่ คุยไปพร้อมครับคุยไปพร้อมฟังไปนำ
ก็ดูที่เดี๋ยวหก
รุ่นสี่สามสามสี่ครับพี่น้อง ปังปังครับปังปังกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับขอมากกดไลค์กดแชร์น้ำครับพี่น้องครับ
มึงหยุด
ขอมาเรากดไลค์กดแชร์น้ำครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ
พอเข้ามา แค่นี้
ขอมาเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่รับพี่น้องครับ
ก่อนนะกูฟาดเละแล้วนะ
สองแสบสองแสบสองแสบร้อยตีสองแสบ Channel ครับพี่น้อง
เฮ้ยต้นดูพะเยาดิตอนเนี้ยหนักเลยยิ่งกว่าเชียงรายอีก ดูดิ
ครับพี่น้องครับ รุ่นสปปลาวไปนำกันครับพี่น้องครับสี่ท่านครับสวัสดีครับสี่ท่านครับ
ต้องมาช่วยพะเยาต่อนะแต่อีสานลงพะเยาอีกแล้วคอยดูคอยดูเถอะ
สี่ท่านสวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่หนองคายอยู่พะเยาเดี๋ยวหนาวเชียงรายอีกนะคอนเทนเนอร์ไป
สี่ท่านสวัสดีครับพี่น้องครับสี่ท่านครับ รุ่นปังๆไปนำกันครับพี่น้องสปป.ลาวพี่น้องฝั่งซ้ายครับวันนี้ครับ
ชั้นแรกจมแล้ว ขึ้นชั้นสองแล้วต้นดูดิ
สองทุ่มยี่สิบห้าครับมารุ่นกันครับ
คอนโด
พิมพ์มาได้แล้วผู้ใดมักตัวใดครับพี่น้องครับพิมพ์มาได้ครับพิมพ์มาได้ครับ
นี่คอนโดนะ ชั้นแรกจมแล้ว
ผมมักเลขกีฬาเนี่ยแหละครับเลขตัวเครื่องบินครับสี่สามครับหกสี่สามครับพี่น้อง
เข้าชั้นสองแล้วเห็นยัง โอ้น้ำที่ห่วงยางลอยเลยอ่ะ
มักว่าครับมัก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 เมียนมาเมียนมาพิมพ์มาเมียนมาเมียนมาครับพิมพ์มาเมียนมานะครับ ได้มักเมียนมาครับผู้ใดมักเมียนมาครับเมียนมาครับสี่สามสามสี่ครับพี่น้องครับสปป.ลาวครับสปป.ลาวครับผม
เห็นไหม นัดท่วมชั้นแรกจะเข้าชั้นสองแล้วคอนโด
อ๋อรถลอยรถลอยไปตามคอนโดเลย
ที่พะเยา พะเยาเลยนะ พะเยาโดนนี่อยู่พะเยาแล้วเมื่อคืน
เมื่อก่อนสี่สิบชั้นสิบสองเอเลย
อ้าว เชียงรายไหลลงมาใกล้ๆกัน
แม่เราน่าจะจองห้องชั้นยี่สิบแล้ว
ปังมาครับพี่น้องรุ่นปังรุ่นปังพี่น้อง
เก้าทุ่มชั้นยี่สิบไม่ท่วม
มึงไม่ต้องสิบสองเอหรอกแค่แค่แค่ชั้นสี่ชั้นห้าเนี่ย
รุ่นกันคุยกันครับ คุยกันไปรุ่น
ก็อยู่กันไม่ได้แล้วประเทศไทยอ่ะ
รุ่นสปป.ลาวไปนำกันครับพี่น้องครับ
สิบสองเอเลยผมจะย้ายย้ายของแล้ว
คุยกันไปรุ่นสปป.ลาวไปนำกันครับพี่น้องครับ
ก็กูบอกแล้วไงเดี๋ยวจะลองให้มึงอ่ะ
เพื่อหวยเพื่อปังครับพี่น้อง
ใส่ชุดบรรดาน้ำอ่ะตีพัดมึงตกกันลงไปไกลหลี
ไปไหน อันนี้อันนี้แม่ไปไหนต่อนะ
นะครับผม
ไป
เดี๋ยวให้ผมโทรจองร้านนะให้
ปังปังครับพี่น้องปังปังรุ่นรุ่นรุ่น
อะไรนะ
ให้ผมโทรไปร้านโรตีอ่ะ
รุ่นครับพี่น้อง เตรียมกีเตรียมเฮเลยครับผมขันมาสี่สามนะครับ
ไม่แน่ใจยังแต่ก็
ถ้าโทรบอกผมให้โทรให้
เลขตัวเครื่องบินนะครับหกสี่สามเนาะ
มึงคุณไปตามไปเด็กเที่ยนี่ก่อน
ขั้นมานี่ก็เตรียมเฮเตรียม ฉลองครับพี่น้องครับเออจัดไปครับผม
ห้าโมง อะไรนั่งเล่นแถวนู้นสักพักหนึ่งแล้วก็ตีหนึ่งตีสองก็กลับมานอนพัก
เก้าท่านสวัสดีครับเก้าท่านสวัสดีครับเก้าท่านสวัสดี
ไปสาย
โอ้โหจะไปโน่นอีก เดี๋ยวก็ลุกไม่ไหวอีก
ๆไหวก็นอนเต็มที่นะครับ
นอนอยู่ที่ตรงไหน
วันนี้นอนอ่ะ
นอนเต็มที่แล้ว
วันนี้ไม่ได้นอนกลางวันไม่ใช่เหรอ
นอนแล้ว พอฟ้าไปพอ
ดูตาเนี่ยอยากจะหลับต่อเลย
น่ะเห็นไหมแทนที่จะไปหลับต่อ
ไปกลับบ้านได้ไหมปะ
ไม่เอาไม่อยากเอ้ย
พอเขาท่วมใส่แล้ว
รุ่นครับสปป.ลาวพี่น้องฟังครับ
ไปกินเก็บไปเลย
กดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องสองแสบวาไรตี้นะครับสิบสองท่านสวัสดีครับสิบสองท่าน
เออซื้อนะซื้อโบให้มันโหล
ไปไหน
ที่ไม่ได้อยากกินอ่ะ
เอามารุ่นลาวนำกันครับพี่น้องครับรุ่นสปป.ลาวไปนำกันครับพี่น้องครับ
แถวเนี้ยจะเต็มอยู่
คลิปนี้ไรนี่ครับรุ่นสปป.ลาวไปนำกันครับ
นั่นเหรอ
ใกล้ได้เวลาเลยครับพี่น้องครับสองทุ่มยี่สิบห้านั่นคือเวลาสปป.ลาวนะครับเนาะ
ค่อยโทรตอนใกล้สามทุ่มโทรหาเขาสองทุ่ม
ผู้ใดสิเป็นหมู่ผู้ใดสิเป็นจ้ามารุ่นกันครับพี่น้อง
เราออกก่อนแล้วค่อยโทร
ไปไหน
ผู้ใดสิเป็นหมู่เป็นจ้ามารุ่นกันครับพี่น้องครับ
อันนี้ไปดีจะปิดแล้วห้างเร็ว
ผู้ใดเฮลาวผู้ใดได้เฮลาวเมียนมาได้เลยครับพิมพ์มาในไลน์นี่ครับผู้ใดเฮลาวนะครับ ผมว่ามื้อนี้ต้องมีผู้โชคผู้หมาแล้วครับผมแน่ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับเออนะครับมื้อ ที่บอสโจเฮียหน่อยได้ทำคอนเสิร์ตช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเฮาคนที่ ทำบุญนะครับขอให้มีโชคมีลาภเฮ้ยนะครับเฮ้ยอืม นะครับให้มีโชคมีลาภเด้อสิบสองท่านในไลน์นี้ครับมา ขอให้มีโชคมีลาภครับพี่น้องครับ พอได้โชคก็ได้ลาภแล้วครับได้ลาภแน่นอนครับบ่แรงไปหกทุ่มไปเลยครับเขียงเนื้อครับได้ลาภแน่นอนครับพี่น้อง นะครับ ท่านผู้ใดอยากได้ลาภของแท้ครับมื้อแลงเนี่ยประมาณ คืนนี้ครับหกทุ่มไปเลยครับเขียงเนื้อครับได้ลาภแน่นอนครับเตรียมข้าวของหอมไปแล้วครับพี่น้องครับนะนะครับจัดไปครับ รับรองได้ลาภครับผมนี่เที่ยงคืนครับได้ลาภแน่นอนครับ นะครับจัดไปครับพี่น้องครับ รุ่นไปนำกันครับผมอ่า ม่วนบ่ครับพี่น้องทั้งม่วนทั้งอิ่มบุญอิ่มใจครับสำหรับ คอนเสิร์ตนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะพี่น้องเนาะ จัดการม่วนครับอ่าแต่ละคนศิลปินนำโดยอีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อโจครับศิลปินในสาวน้อยเพชรแพงศิลปินใน สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับโอ้ยสุดยอดหลายๆมากหน้าหลายตาครับ มาร่วมสร้างความสุขนะครับมาร่วมมอบเสียงเพลงเสียงรำนะครับให้พี่น้อง ก็จะเป็นทางภาคเหนือครับจังหวัดเชียงรายจังหวัดหลายๆจังหวัดครับ ทางภาคอีสานจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬจังหวัดนครพนมนะครับเนาะ เออนะครับผู้ประสบภัยทุก ทุกๆจังหวัดแล้วครับที่เกิดอุทกภัยนะครับเนาะ นะครับผมมอบเสียงเพลงสลัมทั้งอิ่มบุญทั้งอิ่มใจครับ ให้ทำบุญห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทครับอิ่มบุญอิ่มใจไปนำกันครับผมอ่า เราเข้ากับมารุ่นนี่แหละสปป.ลาวกันนี่ครับ มารุ่นนะครับให้รุ่นให้หมานให้ปังครับผม นะครับ รุ่นให้หมานให้ปังครับสปป.ลาวครับผม เออนะครับ ให้หมานนะครับให้โชคให้หมานเด้อครับนี่ครับพี่น้องทั้งสิบห้าท่านครับที่ชมในไลน์นี่สดๆครับ ขอคุยกันได้ครับ พิมพ์มาเมียนมาครับก็คุยกันได้ครับ พิมพ์มาเมียนมาครับพี่น้องครับมันมาน้ำกันครับพี่น้องครับ พิมพ์มาเมียนมาครับพี่น้อง ปังปังครับปังปังใกล้ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง อีก สิบเอ่ออีกห้าที่ครับหกนาที ลุ้นกันครับลุ้นกัน ดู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  ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
เฮ้ยเดี๋ยวลองตกนะโดน
ลุ้นมั่นลุ้นปังครับลุ้นมั่นลุ้นปังครับปังแน่นอนครับ โอมวิงวิงเพียงครับโอมวิงเพียงครับโอมเพียง ท่องคาถาไว้ครับท่องคาถาไว้ครับพี่น้อง คาถายังโหดีเด้อพี่น้องเด้อคาถายังครับคาถายังครับ ยี่สิบเอ็ดท่านครับยี่สิบเอ็ดท่านกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หน่อยครับยี่สิบเอ็ดท่านครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับยี่สิบเอ็ดท่านหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับสำหรับยี่สิบเอ็ดท่านนะครับพี่น้องครับ อ่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมไลน์นี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเฮงๆปังๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะครับ ครับอัปเดตความเคลื่อนไหวข่าวข่าวสารเป็นแพงครับพี่น้องครับ มารุ่นไปสวป ดูดิ
เฮ้ย
มารุ่นสปป.ลาวไปนำกันครับพี่น้องครับยี่สิบห้าท่านครับขอให้โชคให้มานครับยี่สิบห้าท่านทั้งทั้งไร่นี่แหละครับยี่สิบห้าท่านที่ชมไลฟ์สดๆอยู่ตอนนี้ครับ ขอให้โชคขอให้มานครับพี่น้องครับขอให้โชคขอให้มานครับยี่สิบห้าท่านครับ ขอเพียงกดไลค์กดแชร์นะครับขอเพียงกดไลค์กดแชร์แล้วท่านจะปังจะมีโชคกับสปป.ลาววันนี้ครับพี่น้องครับ จัดไปครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ครับโชคเฮง ปังปังครับมันหมาน อีกสี่นาทีครับพี่น้องครับอีกสี่นาทีครับ รุ่นไปพร้อมกันครับไม่ไรนี่ครับรุ่นไปพร้อมกันครับพี่น้องครับ ครับ รุ่นครับพี่น้องครับรุ่นครับรุ่น ยี่สิบเก้าท่านรุ่นไปน้องกันครับ ยี่สิบเก้าท่านขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์ครับหัวใจคนละสามดวงมาครับ เอฟ ซี ด่าน้อยหัวใจคนละสามดวงมาครับผมกดหัวใจมาครับคนละสามดวงครับพิมพ์มากอะไรครับพิมพ์มาพิมพ์มาครับ น้องกระตกเล่นอย่างนั้นหืม อืมเอาไงเอาไง ตอบเอาไง นะครับรุ่นมาครับรุ่นน้ำกันครับนั่งครับใกล้เสด็จเวลาแล้วครับผมใกล้เสด็จเวลาแล้วครับสปปครับอ่าเกือบตกเกือบตก อืม
หยุดหยุดอย่าร้องทำตัวเอง
มันไส้นัก
เฮ้ย เฮ้ยอย่าตีมันนะตีมันทำไม
อืม มันไปเล่นกับมัน
ไปเก็บมา
เฮ้ย
หาแม่มานั่งนี้มา
ไป มึงไป
ไปโดนตีเลย อย่าไปอย่าไปรักมันนะ ตีหนูอย่าไปรักมัน
ไปไอ้เหี้ยนี่ไป ไป
อย่านะมึงหยุดนะ
ไปหัวมันจะเละ
กูต่อยหน้ามึงแน่มึงทำร้ายมันอ่ะ มันหน้าหัวโด่งอย่างนี้เกินไปแล้วนะ
ทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ได้เลย
ตีตีหัวมึงอยู่นั่นน่ะโรคจิตปะวะ
มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร ตอบมาดิ อะไรมึงเป็นอะไรเป็นอะไรพยักหน้าใส่กูเหรอ
เป็นไรอ่ะทำไม
ซัดแม่งเลย
ทำไมมีอะไร เอาไหม เลือดสาดตรงนี้เลยเอาป่ะ
ไม่ อะไร